สวัสดีครับ พบกับช่อง Med-Sci นะครับ วันนี้เราจะมา spoil ปริ้นออฟเทนนิสภาค World Cup ตอนที่ 42 นี่จะตรงกับมังงะในตอนที่ 192 เรื่องราวต่อจากนี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามารับชมกันเลย ความเดิมจากตอนที่แล้ว การแข่งขันคู่ที่ 2 ทีมญี่ปุ่นได้ส่งคิริฮาระคู่กับโทโนะเจอกับฝั่งทีมกรีซได้ส่งสองพี่น้องสเตฟานโนปูรอสลงมาเจอกัน โดยการแข่งขันทั้งสองทีมได้ใช้บทลงทัณฑ์โจมตีใส่กัน โดยฝั่งทีมญี่ปุ่นโทโนะได้ใช้บทลงทัณฑ์ใส่ทีมกรีซ แต่เหมือนกับว่าจะไม่ได้ผลกับทีมกรีซเลย แล้วทีมกรีซก็ได้โต้กลับอย่างหนักหน่วง โดยใช้บทลงทัณฑ์ฉบับกรีซโจมตีใส่โทโนะถึงกับเลือดท่วมตัวเลยทีเดียว แต่โทโนะก็ไม่ละทิ้งความพยายาม ก็ได้ตีลูกบทลงทัณฑ์ใส่ทีมกรีซเช่นกัน จนผลที่ได้นั้นสเตฟานโนคนพี่โดนบทลงทัณฑ์ของโทโนะครบทั้งหมด 13 ท่า เลยไม่สามารถขยับตัวได้ ซึ่งเจ้าสเตฟานโนคนน้องเห็นแบบนั้น เลยพยายามที่จะหนี แต่ก็ไม่รอดก็โดนโทโนะตีบทลงทัณฑ์ใส่เช่นกัน แล้วกลับกลายเป็นว่าโทโนะได้ตีพลาดไป แล้วร่างกายของเขาก็ไม่ไหวแล้ว เลยฝากให้คริฮาระสารงานต่อ จนคริฮาระสามารถถล่มสเตฟานโนคนน้องได้อย่างราบคาบ จนจบเกม ทีมญี่ปุ่นเอาชนะไปได้ 6-4 เกม แล้วการแข่งขันรอบที่ 3 กำลังจะเริ่มขึ้น ทีมญี่ปุ่นได้ส่งชิราอิชิลงมา เจอกับเซอุสกัปตันทีมกรีซ เมื่อชิราอิชิเห็นแววตาและท่าทางของเซอุสเลยรู้ว่าตัวเองณตอนนี้ไม่สามารถที่จะแข่งเอาชนะเซอุสได้เลยรู้สึกกังวลเป็นอย่างมาก ทันใดนั้นเองทาเนกาจิมะเลยเดินเข้ามาหาชิราอิชิ แล้วก็เป่ายิงฉุบหันไปทางนั้น แล้วก็บอกชิราอิชิไปว่า นายน่ะเป่ายิงฉุบแพ้ฉันนะคุโรโนสเกะ เดี๋ยวแมตช์นี้ฉันจะลงแข่งเอง นายน่ะไปพักให้สบายใจก่อนเถอะนะ เคนยะเห็นแบบนั้นถึงกับอุทานมาว่า ยอดไปเลย นี่มันคู่ใหญ่ของทางทีมกรีซและทีมญี่ปุ่นเลยนะเนี่ย ว่าแต่ทำไมเจ้าชิราอิชิถึงไม่ได้ลงแข่งล่ะ โอชิทาริเลยอธิบายให้เคนยะฟังไปว่า รู้สึกว่ากฎการแข่งสามารถเปลี่ยนตัวนักกีฬาในทีมภายใน 7 คนที่ส่งรายชื่อได้นะพวกโฮริโอก็ถึงกับงงเช่นกันเลยพูดออกมาว่าทำไมกันล่ะถ้าเป็นคุณชิราอิชิก็น่าจะใช้เทนนิสสมบูรณ์แบบเอาชนะได้นี่นาหรือว่าเจ้าคนที่ชื่อทาเนกาจิมะเจ้านั่นคิดว่าตัวเองชนะได้แน่ก็เลยลงไปแย่งซีนใช่ไหมล่ะเซอุสเลยบอกทาเนกาจิมะไปว่าโห เสนอตัวมาเป็นคู่มือของเราเองเลยเหรอเนี่ย ช่างเป็นชายที่กล้าหาญจริงๆเลยนะ ทาเนกาจิมะเลยตอบเซอุสกลับไปว่าขอบใจมากนะ ช่วยออมมือให้ฉันบ้างหน่อยก็ได้เช่นกันนะแล้วทาเนกาจิมะเลยคิดอยู่ในใจว่า หมอนี่เป็นปีหนึ่งจริงๆเหรอเนี่ยขืนให้เจ้าคุโรโนสุเกะแข่งแล้วก็ คงไม่ไหวแน่ แล้วกรรมการก็ได้ประกาศว่าเอาล่ะ one set match ทีมกรีซเป็นฝ่ายเสิร์ฟแล้วก็เป็นเซอุสเสิร์ฟลูกออกไป ทาเนกาจิมะเลยกระโดดรับเสิร์ฟได้และตีโต้กลับไป เซอุสก็ได้วิ่งขึ้นหน้าเน็ตตีลูกอย่างรวดเร็วแต่ทาเนกาจิมะได้ใช้ท่าอิซุมุท่าแห่งความว่างเปล่าตีโต้ลูกเซอุสกลับไปอย่างง่ายดายแล้วลูกก็ได้ลงคอร์ตหลังไปทางโทคุงาวะเห็นแบบนั้นถึงกับพูดออกมาว่า ข้อมูลจะถูกประมวลผลจากสายตาของเขา ส่งผ่านความคิดและการกระทำทันที สมกับเป็นชายอัจฉริยะที่มีพรสวรรค์มาแต่กำเนิดเลยล่ะเซอุสถึงกับบอกทาเนกาจิมะไปว่า นายน่ะไม่เลวเลยนะเป็นคนที่คล่องแคล่วดีเลยนี่ ทาเนกาจิมะเลยตอบเซอุสกลับไปว่าขอบใจนะงั้นเดี๋ยวจะไปอีกเรื่อยๆเลยละกัน ซึ่งการแข่งขันทาเนกาจิมะก็ได้ไล่ต้อนเซอุสจนไปไม่เป็นเลยทีเดียวโฮริโอเห็นแบบนั้นเลยชี้นิ้วไปที่ป้ายคะแนนแล้วได้พูดด้วยความสงสัยว่านี่นี่นี่มันไม่แปลกไปหน่อยหรอทั้งที่รุ่นพี่ทาเนกาจิมะครองเกมได้ขนาดนั้นแท้ๆแต่สกอร์ทำไมถึงได้แพ้ขนาดนั้นเลยล่ะ เซอุสเลยชี้นิ้วไปหาทาเนกาจิมะแล้วได้บอกทาเนกาจิมะไปว่าเฮ้ย เป็นเพราะอะไรกันนะถึงได้เป็นแบบนั้นน่ะทางฝั่งทีมญี่ปุ่นอาโตเบะถึงกับอุทานมาเลยว่าหาควบคุมการแข่งขันได้ทั้งหมดเลยงั้นหรอความสามารถอะไรกันเนี่ย เบียโรอินเลยตอบอาโตเบะกลับไปว่า น่าจะใช่แล้วล่ะ อีกอย่างเพื่อนของนายเทศกะสินะ เทศกะโซนของเจ้านั่นควบคุมการเคลื่อนที่ของบอลให้เข้าหาตัวเองสินะ ส่วนไอ้เจ้าเซอุสมันเหนือกว่านั้น ก็เป็นการควบคุมการแข่งให้เหมือนกับว่าตีบอลโดนหรือตีโต้กลับได้ ทั้งๆที่บางอย่างนั้นก็ไม่เคยเกิดขึ้นเลย เป็นความสามารถคล้ายกับเทพที่ควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างได้เลยล่ะ ทาเนกาจิมะเลยคิดอยู่ในใจว่า รู้สึกว่าตอนนี้เรา กำลังอยู่กลางทะเลทราย ทุกอย่างมันร้อนไม่หมด เจ้านั่นมันสามารถควบคุมภาพความคิดในหัวเราได้ด้วยหรอเนี่ย จากนั้นทาเนกาจิมะก็ได้เดินโซเซกลับไปที่คอร์ตของตัวเอง พวกโฮริโอเห็นแบบนั้นถึงกับตกใจเป็นอย่างมาก เลยพูดออกมาว่า ฝ่ายตรงข้ามคงจะแข็งแกร่งน่าดูสินะเนี่ย ถึงจะเป็นอันดับที่2ของทีมญี่ปุ่นก็เถอะ ในสภาพแบบนี้คงไม่ไหวแน่ จากนั้นทาเนกาจิมะเลยนั่งลงกับพื้น แล้วได้ครุ่นคิดหาวิธีที่จะเอาชนะให้ได้ ทางฝั่งทีมกรีซเห็นแบบนั้น โดยเฉพาะเฮราเคสเลยพูดออกมาว่า สงสัยเจ้านั่นคงพยายามคิดจะทำอะไรสักอย่างสินะ เฮอร์เมสเลยพูดเสริมต่อไปว่า แต่ว่านะ แค่เจ้านั่นทำจิตใจให้ว่างเปล่า จะตีลูกของท่านเซอุสกลับมาได้หรอ ไม่มีทางหรอก บังกันเลยตอบกลับไปว่า การตั้งท่าแบบนั้นคงจะคิดทำให้ตัวเอง มีจิตใจที่ว่างเปล่าสินะ แต่การคิดที่จะตีลูกจากสภาพที่ไม่คุ้นชินนี่ ช่างโง่บริสุทธิ์สิ้นดี จากนั้นเซอุสก็ได้โยนลูกแล้วกระโดดเสิร์ฟออกไปอย่างรวดเร็ว ทาเนกาจิมะก็ได้กระโดดตีลูกนั้นไปอย่างแรง ลูกลงเส้นคอร์ตฝั่งเซอุสไป เซอุสเห็นแบบนั้นเลยพูดออกมาว่า เฮ้ย ใช้ได้เลยนะเนี่ย เทคนิคทำให้จิตใจให้ว่างเปล่างั้นเหรอ ทาเนกาจิมะเลยตอบกลับไปว่า ไม่หรอก แค่นี้นะ การแข่งขันจริงๆ มันต่อจากนี้ต่างหากล่ะ แล้วการแข่งขันคู่นี้จะเป็นอย่างไรต่อไป ติดตามได้ในตอนหน้านะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสปอย ปริ้นออฟเทนนิสภาค World Cup ตอนที่ 42 หรือจะตรงกับมังงะในตอนที่ 192 แล้วถ้าใครต้องการให้ลงข้อมูลเกี่ยวกับอะไร สามารถคอมเมนต์มาทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาอ่านคอมเมนต์จากคลิปที่แล้ว ที่ได้ทำเกี่ยวกับจัดอันดับ 10 อันดับกัปตันสุดแกร่งกันเลยนะครับ เริ่มที่คอมเมนต์แรกนะครับบอกว่าอยากให้ทำขุมกำลังหลังจากปี 3 จบไปแล้ว แต่ละโรงเรียนด้วยครับ เฉพาะโรงเรียนหลักๆก็ได้ครับโอ้โหโอเคครับ เป็นคอมเมนต์ที่ดีมากเลยนะครับ ก็คือว่าให้ทำก็คือของปี 3 ไปแล้วก็คือนับแค่ปี 2 กับปี 1 ใช่ไหมครับ โอเคได้เลยครับผมเดี๋ยวแอดจะจัดให้เลยนะครับ ก็จะทำโรงเรียนหลักๆ อย่างเช่นเซงาคุโรงเรียนสาธิตไทยเนาะแล้วก็โรงเรียนเฮียวเท แล้วก็โรงเรียนชิคเทนโฮจินะครับโอเค เดี๋ยวทำให้เลยนะครับ ต่อมานะครับเป็นคอมเมนต์ที่2บอกว่า แล้วเรียวมะจะเข้าชิงแชมป์กับทีมชาติอะไรครับอ๋อตอนนี้นะครับเนื้อเรื่องคือดำเนินอยู่ที่ทีมญี่ปุ่นเจอกับทีมเยอรมันนะครับ ก็คือเป็นรอบรองชนะเลิศนะครับ ก็แน่นอนว่าทีมของตัวเอกก็น่าจะผ่านรอบนี้ไปได้นะครับ ก็จะเจอกับทีมสเปนนะครับ ก็คือตอนนี้ confirm แล้วนะครับ เป็นทีมสเปนนะครับ เพราะว่าทีมสเปนสามารถเอาชนะทีมอเมริกาไปได้นั่นเองนะครับ ก็คือทีมนั้นจะมีเลียวกะอยู่ด้วยนะครับ ผมก็ท่าทางจะมันน่าดูเลยนะครับ โอเคครับ ก็ถ้ามีเนื้อเรื่องอะไรออกมาเดี๋ยวแอดจะอัปเดตให้เลยนะครับโอเคครับผม ต่อมาแล้วครับเป็นคอมเมนต์ที่3บอกว่า ต่อด้วยตัวเก่งทีมชาติของแต่ละทีมเลยค่ะแอดโอเคครับได้เลยครับ ก็ตัวเก่งก็เคยขอมาแล้วใช่ไหมครับได้ครับเดี๋ยวแอดกำลังทำอยู่นะครับ ก็ตอนนี้กำลังไล่ก็คือตั้งแต่ทีมกรีซเยอรมันแล้วก็ออสเตรเลียนะครับ ตอนนี้กำลังไล่ตัวละครอยู่นะครับผม เดี๋ยวแอดจะทำสรุปอยู่แล้วครับ ก็คือแต่ละตัวละครในภาคนี้นะครับโอเคครับผมขอบคุณสำหรับคำแนะนำด้วยนะครับโอเค ต่อมาเป็นคอมเมนต์ที่4บอกว่าเยอรมันปะทะญี่ปุ่นแอดคิดว่าคู่สุดท้ายกัปตันทีมเยอรมันจะเจอใครในทีมญี่ปุ่นครับอ๋ออย่างที่บอกไปครับว่าตอนนี้ก็จะเป็นน่าจะเข้าสู่โค้งสุดท้ายของทีมเยอรมันแล้วนะครับ ก็คือตอนนี้จะเหลือแค่วอล์กนะครับที่เป็นกัปตันทีมเยอรมันที่ยังไม่ได้ลงแข่งก็น่าจะ confirm แล้วนะครับว่ากัปตันทีมเยอรมันก็คือวอล์กได้ลงแข่งแน่นอนนะครับ ส่วนญี่ปุ่นก็แอดคิดว่าน่าจะเป็นเบียโรอิน แต่เบียโรอินอาจจะโอกาสเล็กน้อยครับ แต่ว่าเบียโรอินยังไม่ได้ลงเลยนะครับ ก็น่าจะลงหรือเปล่าในแมตช์นี้ก็มีความเป็นไปได้อยู่ แต่แอดคิดว่าน่าจะเป็นโทคุงาวะมากกว่านะครับ เพราะว่าตอนนี้โทคุงาวะก็ลงแค่1แมตช์เท่านั้นนะครับ แล้วก็เป็นตัวละครที่มีความเก่งกาจพอสมควร ก็น่าจะมีช่วงเวลาที่เขาได้ปล่อยความเก่งออกมาบ้างนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ แอดคิดว่าน่าจะเป็นโทคุงาวะนะครับโอเคครับ ถ้าผิดถูกไงก็ผิดพลาดยังไงก็ขออภัยล่วงหน้าด้วยนะครับ ต่อมาเป็นคอมเมนต์สุดท้ายแล้วกันเนาะบอกว่ารอ10อันดับท่าสายทำลายล้างอยู่นะครับอ๋อ10อันดับสายทำลายล้างเคยขอแล้วเนาะก็เดี๋ยวกำลังรวบรวมอยู่นะครับตอนนี้คือเนื้อเรื่องในมังงะนะครับในภาค World Cup ก็ไม่รู้ว่าจะมีท่าสายทำลายล้างโผล่มาหรือเปล่าก็แอดก็จะรอเนื้อเรื่องอีกสักนิดนึงแต่คิดว่าก็ทำมาเลยเนาะเพราะว่าหลังจากที่เนื้อเรื่องตอนปลายล่าสุดก็น่าจะคิดว่าน่าจะมีท่าไม้ตายแบบสายเทคนิคซะมากกว่าปรากฏตัวออกมาอย่างเช่นท่าของเซสกะโซนอย่างเช่น Ultimate Zone เงี้ยก็ไม่ใช่สายทำลายล้างแต่ว่าเป็นสายเทคนิคซะมากกว่าก็น่าจะไม่มีอะไรรุนแรงไปมากกว่านี้แล้วเนาะก็เดี๋ยวแอดจะทำเลยนะครับโอเคครับผมขอบคุณนะครับที่เตือนเนาะโอเคครับส่วนสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ